ครับ วันนี้เรามากินอีกแล้วครับ กินตำนะครับ วันนี้เรามากินตำ กินตำข้าวปุ้นแบบบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่บักหุ่ง ตำบ่เผ็ดพี่น้อง กินแบบตำแบบบ้านๆ บ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับ สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่ได้เว้าหลายใหญ่กันทางพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ <coughs> เว้าอีสานไทยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมากินตำครับพี่น้อง กินตำบักหุ่งแบบบ้านๆ ตำใส่ข้าวปุ้น แล้วผมเฮ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง ก็สิเต็มถาดนี่จักหน่อยพี่น้องครับ มีใส่บักเขือ นี่บักเขือพลอย เขือขึ้นพลอยบ้านเฮา แล้วก็หัวบักหอย แล้วก็ใส่บักนาว บักเอิกพี่น้อง บักเอิก หน่วยมันขนบ่พี่น้อง แล้วครับ ตับเฮาพี่น้อง มาพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห้างน้ำลายแตกพี่น้องเห็น <coughs> พามากินอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ คำมันนะ กับใส่หัวหอยพี่น้อง ยกถาดเลยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตยกถาดเลยเด้อครับ กินตำแซ่บๆ ไปนะ คำใบมะระ หัวหอยเฮานี่พี่น้อง แซ่บครับ เห็นได้แซ่บยามนั้น หัวหอย น้ำปุดๆ ตำข้าวปุ้นแบบบ้านๆ ก็แซ่บคือกันนะว่า มาพี่น้องมา นี่ครับ FC ทุกท่านครับ มากินตำ กินตาแบบ กินตับปลาพี่น้อง แบบลาวๆ บ้านเฮาครับ อีหัวหอย หอยเชอรี่เฮาต้มอย่างดีพี่น้อง ต้มแกะตอกแกะตาออกอย่างดี เฮ็ดเองครับพี่น้อง ช่องหน่อยหาอยู่หากิน เฮ็ดเองอย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิลัดข้ามขั้นตอนนี้มากินให้เบิ่ง แซ่บ ตำลาว ตำลาวพี่น้อง ตำลาว แซ่บพี่น้อง แซ่บ คนมักกินขมพี่น้อง ใบไม้กิน รากขี้นก กับตำบักหุ่ง แซ่บ ตำข้าวปุ้น มดอีหยังมาไต่คน โต๊ะมันต่ำพี่น้องเลยลง เอาเงาออกพี่น้อง เดี๋ยวเงาไปกิน ขม แซ่บ มาพี่น้องมา ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น ใส่หัวหอย ตำใส่บักหุ่ง มาพี่น้องเอฟซีนำกันมาครับ แม่ๆ ป้าๆ ลุงๆ ครับ กินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย มันกินข้าวบ่ผิดพี่น้อง กินตำบักหุ่ง กินตำมั่วๆ ตำมั่วๆ ของช่องหน่อย คนอยู่ คนหาอยู่หากิน ตำกินเองพี่น้อง ตำมั่วๆ แซ่บ อีกสามสี่หน่วยคือเผ็ดแต่วุ้นเนี่ย เปิดเข้าเปิดออก มาอยู่นะ ยังลงเป็นบ่ กวนคน หมาน้อยพี่น้อง วน กินบ่ได้ลูก มันเผ็ด กระดาษบ่มีผักกับพี่น้อง ผมเลือกมะระไปกินกับ ก็จะเตรียมหาหยังเลย แซ่บก็พี่น้อง ใส่มะเขือ สูตรน้ำมั่วครับ ของช่องหน่อยหาอยู่หากินเองพี่น้อง ตำสูตรมั่วพี่น้อง ใส่หัวหอย ใส่มะเขือขึ้นไฟ ก็แซ่บคือกันพี่น้อง ตำแล้วลาวก็แซ่บ บักเขือนี่ไฟแห้งเนาะ ปุ๊บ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  หมวก โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง แต่ลุงสีหน่อยเฮาเคี้ยว ลุงสีหน่อยเฮา เคี้ยวกัดเข้าบ่ดีปานใดพี่น้อง บ่คม ใบมีดบ่คมปานใด ยากแน่น้อยพี่น้อง หัวหอยมันเนาะ ไฟดี หัวหอย สองกรุบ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  ต้มใส่หน่อยพุ่น ต้มใส่ถาดนี่เนาะ จิ้ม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  ครับ ละขี้นก โอ้ย ไปกินมากกับเผ็ด มันเผ็ดลูก หมาหน่อยพี่น้อง ไปกินน้ำมันซองหนาโซลอย กินบ่ได้มันเผ็ด ว่าย เอิ้นหยังกระโดดกระเดี่ย มาแล้วแซ่บ เคี่ยวมากกันนี่วะ ส้ม พี่น้อง ยกถาดเลยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตยกถาดเลยเด้อครับ กินตำแซ่บๆ ไปนะ คำใบมะระ หัวหอยเฮานี่พี่น้อง แซ่บครับ เห็นได้แซ่บยามนั้น หัวหอย น้ำปุดๆ ตำข้าวปุ้นแบบบ้านๆ ก็แซ่บคือกันนะว่า มาพี่น้องมา นี่ครับ เอฟซีทุกท่านครับ มากินตำ กินตาแบบ กินตำป่าพี่น้อง แบบลาวๆ บ้านเฮาครับ อีหอหอย หอยเชอรี่เฮาต้มอย่างดีพี่น้อง ต้มแกะตอกแกะตาออกอย่างดี เฮ็ดเองครับพี่น้อง ช่องหน่อยหาอยู่หากิน เฮ็ดเองอย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิลัดข้ามขั้นตอนนี้มากินให้เบิ่ง ครับ ตำลาว ตำลาวพี่น้อง ตำลาว แซ่บพี่น้อง แซ่บ คนมักกินขมพี่น้อง ใบไม้กิน ลากขี้นก กับกินหุ้ง แซ่บ ตำข้าวปุ้น หัว บักเขือนี่ ไฟแห้งเลยนะ ปุ๊บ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  หมวก <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่แต่ลุงสีน้อยเฮาเคี่ยว ลุงสีน้อยเฮา เคี่ยวกัดเข้าบ่ดีปานใดพี่น้อง บ่คม ใบมีดบ่คมปานใด ยากแน่น้อยพี่น้อง หัวหอยมันอ่ะ ไฟดี หัวหอย สองกรุบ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  ต้มใส่หน่อยพุ่น ต้มใส่ถาดนี่พี่น้อง จิ้ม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  ครับ ละขี้นก ไปกินมากกับเผ็ด มันเผ็ดลูก มาหน่อยพี่น้องไปกินน้ำมันซองหนาโซลอย กินว่าได้มันเผ็ด
เอาเย็น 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 เอาเย็น
ว่าย เออยังกระโดดกระเดี่ยง
พลังอาหาร
มากกว่าเสียบ เกียร์มากกันนี่วะส้ม แซ่บเมดพี่น้อง แซ่บแซ่บแห้ง เล่มถาดเลย ตำถาดนะพี่น้อง ตำข้าวปุ้นมันตำถาดบ่ผิดถาดยังเนาะ ตรวจขอให้พี่น้องเยี่ยม ตำถาดบ่ซั่นบ่ผิด โอ้ แซ่บอิ่มแห้งพี่น้องอิ่มแล้วพี่น้องหมด ถาด กินตำหมดถาดนึง ถาดน้อยเดี๋ยวพี่น้องบ่มันถาดนี้ ถาดนี้จะกินหมดบ่หมดอ่ะ มาพาพี่พาน้องมากิน ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น แซ่บๆกันพี่น้องแซ่บอิ่มแล้วพี่น้อง ส่งคลิปนี้ก็สิฟ้าวเนี่ยพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวไปหาล้างถ้วยล้างชามตัวพี่น้องอยู่ผู้เดียวเนาะกับลูกสาวสองคนพี่น้อง อยู่ผู้เดียวอยู่กับลูกสาวสองคนบ่ผู้เดียวกัน คนโสดนี่แหละพี่น้อง <coughs> ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเองพี่น้อง เสร็จเป็นเรียบร้อยพี่น้อง จะไปล้างถ้วยบัดนี้พี่น้องครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้อง โอ้ เผ็ด พาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นกับหัวหอยครับพี่น้อง กับบักเขือพลอยก็กินอิ่มเสร็จเป็นเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปมา ให้ไปเฮ็ดหยังทำหยังเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ เผ็ด เติมเผ็ดจังแซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ล่ำลาพี่น้องไปแล้วครับ กินก็อิ่ม ท้องก็โอ้ มีแฮงแล้วพี่น้อง ได้กินอิ่ม นอนก็หลับพี่น้อง คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับพี่น้อง